มันเร็วไปอ่ะ
อ่า
มันเร็วไปแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมโตเร็วจังเลย2 ขวบกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นปีสุดท้ายที่แบบ
เออ
ได้อยู่ด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ในความรู้สึกที่ชม ที่บอกว่ามันเร็ว จุดตรงที่
ก็คือเนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราผ่านงานยากมาแล้วเนาะเราผ่านแบบเลี้ยงเด็กผู้ชายฝาแฝดอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าตั้งแต่อย่างตอนพี่สายวิภาตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเบบีเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแต่ละคืนกว่ามันจะผ่านไปอ่ะ3 เดือนแรกมันคือแบบ เมื่อไหร่มันจะผ่านไปสักทีวะอะไรเงี้ยเพราะคนก็จะบอกว่าเด็ก3 เดือนแรกมันจะง่ายมันจะยากแล้วก็จะค่อยๆง่ายขึ้นอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่าแบบพอมาเป็นพี่เกลเนี่ยก็คือ ทุกอย่างมันผ่านไปเพราะว่าเรารู้ step รู้อะไรเงี้ยทุกอย่างแล้วก็ เราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็ว
พี่ชมกังวลไหมเรื่องความฮอตของเขาเวลาไปโรงเรียนเนี่ยจะทำให้เขาแบบว่ามีปัญหาไหมหรือว่าอะไร
จริงๆไม่ค่อยกังวลนะคะเพราะว่า เวลาอยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กปกติทั้งอย่างตอนที่สายที่พาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยู่โรงเรียนเขาก็เป็นเด็กปกติที่โรงเรียนเขาก็ทรีตเด็กทุกๆคนเท่าๆกันเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ถ้ายิ่งถ้าโรงเรียนอินเตอร์ก็ไม่ได้มีใครสนใจว่าใครเป็นใครใช
แล้วก่อนที่เกลจะเข้าโรงเรียนเรา
่
เตรียม
ได้เตรียมความพร้อมยังไงกับให้น้องบ้างบอกยังไงกับเกล
จริงๆอ่ะ ตอนพี่สายวิภา2 ขวบอ่ะไป preschool แล้วไป pre-nursery แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเนี้ยแม่ไม่ให้ไป
ทำไมอ่ะ
ก็หนึ่งคือขี้เกียจรับส่ง2ที่นะคะแล้วก็สองก็รู้สึกว่า
อ่า
เราผ่านมาแล้วเราก็รู้ว่า มันต้องอะไรประมาณไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะพัฒนาการเร็วคือตอนแรกก่อนของพี่สายวิภาที่แบบส่งไปเพราะว่าก็อยากให้เรียนรู้เรื่องการเข้าสังคมแล้วเราก็เหมือนเป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะเราก็รู้สึกว่าเอ้ยโรงเรียนจะมีอะไรที่ สามารถให้ได้มากกว่าที่พ่อแม่ให้ซึ่งถามว่ามันมีไหมมันก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝึกเรื่องระเบียบวินัยเรื่องอะไรที่ มันฝึกได้ดีกว่าอยู่ที่บ้านประมาณหนึ่งแต่ก็กับเกลก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ารู้สึกว่ามันเร็วมากเลยรู้สึกว่าอยากอยู่กับเขาอีกปีหนึ่ง
คืออยากเก็บช่วงเวลานั้นไว้
ใช่แล้วเดี๋ยวค่อยให้ ย้ายไปโรงเรียนเดียวกับพี่เลยปีหน้า ใช่จะได้ไม่ต้องสองที่เพราะว่า โรงเรียนพี่ถ้าเขารับนะ ถ้าเขารับก็คือ3 ขวบถึงจะเข้าได้
อ่า
ก็คือเกลก็จะได้เข้าโรงเรียนตอน3 ขวบ
3 ขวบกว่าก็จะเป็นปีการศึกษาหน้าค่ะ
อย่างน้อยนี่พอจะรับรู้ไหมครับว่าเขาเป็นที่สนใจของคุณมากอะไรอย่างเงี้ยที่สุด
จริงๆชมว่าเด็กเขาอาจจะไม่ได้รู้หรอกว่าเขาแบบ
แค่ไหน
เขาเป็น star นะหรือว่าเขาเป็นแบบอะไรเงี้ยแต่คือเขารู้ว่าเขาได้ความรัก
อ่า
ชมว่าภาษาของเขาอะคือเขารู้แค่นั้นว่าแต่ว่าเขาไม่ได้รู้หรอกว่าคนนี้ดูเขาในโทรศัพท์หรือว่าแบบอะไรเงี้ยเขายังไม่รู้แต่ว่าเขารู้ว่าเวลาเขาไปทำงานกับแม่ ทีมงานหรือว่าเพื่อนฝูงทุกคนของแม่ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันทุกคนรักเขาอะไรเงี้ยแบบว่า ให้ความรักเขาอ่ะ
อ่า
ค่ะ
มันก็เป็น อยากเก็บตรงนี้ไว้อีกนาน
ใช่ มันโตเร็วอ่ะ
นี่ถ้าเจเขาเข้าโรงเรียนพี่จะไม่ร้องเลยเหรอ
เออไม่แน่ใจว่าตัวเองจะร้องหรือเปล่าแต่ว่า คิดว่าเจ๊อ่ะ ไม่ร้องมั้ง
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้เขาไปส่งพี่ที่โรงเรียนอ่ะเขาก็จะแบบเหมือนวิ่งตาม
อ่า อืม
เขาจะอยากแบบเขาอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนแบบอยากสะพายกระเป๋าอยากไปแล้วก็ เวลาไปส่งพี่ก็คือเริ่มให้เล่นในสนามในแบบอะไรเงี้ยที่โรงเรียนแต่เขา ยังไม่รู้นะว่าเขารับเราหรือเปล่าแต่ว่า
เอา
ก็ให้แบบว่าให้คุ้นชินเอาไว้
อย่างพี่สองคนพี่สายกับพี่พาสายพาพายุมีห่วงน้องว่าไหมฮะว่าเป็นห่วงหรือว่าอะไร
เขาก็รักน้องอะค่ะเขาก็รักน้องเขาก็ห่วงน้องแต่ว่าก็ตีกันทุกวัน
อ่า
ค่ะก็ตีก็ตามเพราะว่าตามภาษาแหละ ถึงเวลารักก็รักแต่ว่าถึงเว
ตีก็ตี
ลาตีเวลาหยุมหัวก็เต็มที่เหมือนกัน
ก็อยู่ห่วง
แล้วแม่ห้ามยังไง
ไม่ฮะ
แม่คนกลางแม่ห้ามยังไงสามคนเลยนะแม่นะ
ไม่
ก็แล้วแต่สถานการณ์คือบางทีก็จะบอกว่าให้ทนน้องหน่อยเดี๋ยวน้องก็โตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ให้แบบว่าอดทนแต่ว่าบางทีก็จะต้องบอกน้องเหมือนกันเพราะว่าเขาเริ่มที่จะรู้เรื่องแล้วฉันก็เริ่มสอนเขาแล้วว่า
อ่า
เธอไปทำอย่างนี้กับพี่มันก็ไม่ถูกอะไรเงี้ยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็พูดซ้ำๆไป
ไม่ได้นะ อืม
แล้วเขามี reaction ตอบกลับมาไหมครับแต่ละครั้งที่
เจ๊เกลเจ๊
ที่เวลาสอนเนี่ยใช่ไหมก็วีนเพราะว่า
อ๋อ
เจ๊เถียงเหรอแม่
เขาเป็นดีว่าอยู่แล้วเขาก็จะต้องมีตอบโต้มีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ไม่ใช่เด็กที่เรียกว่าจะว่านอนสอนง่ายขนาดนั้นก็มีแบบมีฤทธิ์เหมือนกัน
นี่ มีเลย
ใช่ก็ต้อง เราก็ต้องพูดซ้ำๆอ่ะพูดบ่อยๆ
อย่างการอย่างมีงานที่แบบเข้ามาหาน้องอะไรที่กองงานยังไงเวลาแน่นอนตอนต้องมีงานติดต่อไปเยอะแน่เลยสำหรับงานที่แบบอยากให้อาไปเกลไปร่วมงานด้วยหรือว่าให้พี่ชุมพาน้องไปด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาที่เรา manage ไหว ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ความเป็นไปได้ว่า manage ไหวแล้วสองก็คือว่า ผู้จ้างก็เข้าใจใน nature ของเด็ก ว่าเด็ก2 ขวบเขาจำกัดเขาจะมีอะไรบ้างเขาจะทำอะไรได้บ้างคือถ้าคาดหวังว่าจะทำได้แบบเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นก็คือขอคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ แล้วแต่ละครั้งถ้าเจ๊เกลโอเคอะไรเงี้ย คนไปเยอะไหม แต่ละครั้ง
คนไปเยอะ
มันทีมงาน
คนที่ต้องช่วยดูแลทีมงาน
คือจริงๆจะบอกว่าเอาเด็กไปงานอ่ะมันต้องเตรียมอะไรหลายๆอย่าง หนึ่งคือมันต้องเป็นเวลาที่ เขาไม่ง่วงนอนอะไรเงี้ยเขาต้องกินอิ่มนอนหลับต้องจับเขานอนกลางวันมาแบบ 2-3 ชั่วโมงให้อารมณ์ดีอะไรเงี้ยค่ะสถานที่คืออย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวนะเพราะมันร้อนมากผู้ใหญ่ยังหงุดหงิดเลยเด็กมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
เรื่องล่าสุด เรื่องหงุดหงิดบ้างแม่
ดู
เรื่องดุ
ธรรมะ
อ๋อค่ะ
อ่ากับพี่สาย
ค่ะ
อันนี้ก็มีประเด็นขึ้นมา
ค่ะ
คุณแม่เห็นแล้วเนาะ
คนเดียวเอง
เออเออมีอยู่คนเดียวนั่นแหละ
เขาบอกว่าแม่ชมวีนแรงอยู่คนเดียว
ค่ะค่ะ
เหมือนเขาบอกแม่ชมวีนแรง
วินแรง
อ๋อค่ะ
เราวินแรงจริงหรือเปล่า
แรงกว่านี้ค่ะอยู่บ้าน
โอ้
แสดงว่าที่ยูบอกว่าแม่ชมดุคือเป็นเรื่อง
คือเรื่องจริง
ก็จริงแหละเพราะว่า มัน พูดดีๆ 4-5 ครั้งแล้วมันยังไม่ มันก็ต้องเพราะว่าแต่ละสไตล์แหละค่ะแล้วแต่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปกติเราก็พูดกันดีๆค่ะ
อ่า
แต่ว่ามันก็ตาม energy เด็กค่ะ
เออ
เรื่องอะไร
มนุษย์แม่ของแท้
ใช่
ใช่
เขาบอกว่า จะขอจะถามเรื่องงานของชุมบ้างทุกปีชุมจะต้องไปคาน
ค่ะ
เอาปีนี้ยังไงฮะ
ปีนี้ก็ไปค่ะ ค่ะเดือนเนี่ยแหละค่ะไปกลางเดือนเนี่ยค่ะ
การแบบนี้
ใช่ค่ะ
ธีมของปีนี้จะเป็นยังไงครับการเตรียมตัวไปคานสำหรับปีนี้
ปีนี้จะเป็นยังไงเหรอคะ สำหรับชมนะคนอื่นว่ายังไงไม่รู้แต่ชมว่า ปีนี้ถูกใจตัวเอง <laughs> ถูกใจตัวเองแต่คนอื่นไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่าก็คิดว่าก็น่าจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นบ้าง
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมแม่ทุกปีไหม
เออจริงใช่
โจทย์ยากขึ้นทุกวันไหมเหรอคะ จริงๆคือด้วยความที่ว่า มันผ่านมาเป็น10 ครั้งแล้วอะ คือถ้าคูณ อย่างน้อยนะ ปีหนึ่งเฉลี่ยมันก็ต้องมี3ลุคใช่ไหมคะคือมันก็ทำมาแบบ let's say ว่า3คำนวณง่ายๆก็ต้องมีไม่ต่ำกว่า30ลุคเลย คือถ้าจะคิดว่าต้องไม่ซ้ำไม่จำเจหรือว่าต้องไม่ใส่สีนั้นไม่ใส่แบบนี้ไม่ใส่ ฟูฟูหรือว่าไม่อะไรเงี้ยคือชมว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันทำมาหมดแล้ว ก็คือขอเอาเป็นอะไรที่มันตรงจริตเราตอนนี้แล้วมันรู้สึกว่าเวลานี้มันใช่สำหรับเราตอนนี้เพราะว่ามันเป็นโมเมนต์นี้ นาทีนี้อะไรเงี้ย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ชม